กระทงมันลอยน้ำได้แล้วรองเท้ารุ่นไหนจะลอยได้แบบกระทงวันนี้จะให้คุณแม่มาทายกันนะฮะ ตอนนี้เรามีรองเท้าอยู่ประมาณ9แบบ เดี๋ยวจะให้แม่เลือกว่าอันไหนลอยได้ อันไหนลอยไม่ได้ แล้วก็อันไหนที่แม่ไม่มั่นใจบ้าง แม่เลือกได้เลย
เอาที่มั่นใจก่อนใช่ไหม
เอาที่มั่นใจก่อน
เอาที่จะให้แม่ด้วยใช่ไหม
ให้แม่ด้วยเหรอ
ใช่ที่จะให้แม่ใช่ไหมแม่หยิบก่อนเลย
อันนี้คือเล็งมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่หยิบก่อนเลย
ไหนให้กล้องดูแม่เล็งรุ่นไหน
นี่อันนี้คุณแม่ชอบมากนี่
<laughs> อ่ะแล้วรุ่นนี้มันว่าไง
รุ่นนี้มันต้องลอยต้องใส่เป็นลอยกระทงแน่ๆเลยค่ะ
อ่ะแยกออกมา อันนี้คือลอยได้
นี่เลยค่ะ ลอยได้ค่ะ
วางไว้ที่พื้นก่อนได้เลย
โอเคค่ะ
อ่ะรุ่นไหนลอยได้อีก
รุ่นนี้มังคะนี่
มังคะ
ค่ะรุ่นนี้ค่ะดูแล้วท่าทางจะลุยทะเลก็ได้นะคะอันเนี้ยโอเคค่ะ
อ่า ลอยได้แยกออกมา
ค่ะ
รุ่นไหนอีกคะ
รุ่นไหนเหรอคะโอ้รุ่นนี้ก็ดูดีนะคะรุ่นนี้
แน่ใจ
แน่ใจค่ะรุ่นนี้มันจะลอยได้ค่ะหนีน้ำก็ได้ค่ะเพราะว่ามันสูง
อ่ะแยกออกมา
โอเคค่ะ ก็อันนี้ดูดี
ดูดี
ดูดีใส่แล้วดูมีพลังดีนะคะ
มีพลังด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะมันดูหนาแน่นคงท
อ่า อ่า
นโอเคเลย
อ๋ออ่ะแยกออกมา
นี่ค่ะ
อ่า
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะว่าจะลอยได้ไหมแต่มันก็เบาอยู่นะคะ
อ่า มันเบา
มันเบาค่ะเบามากอ่ะเอาแยกไว้ก่อนแล้วกันไม่แน่ใจไม่แน่ใจค่ะ
อ่ะอันนั้นไม่มั่นใจใช่ไหม อ่า
อันนี้ของผู้ชายเอ๊ะแต่มันก็ดูดีนะเนี่ยลุยใส่ได้ลุยได้
ไม่ได้ถามว่าลุยได้ไหมถามว่าลอยน้ำได้ไหม
ลอยเหรอ ได้นะคะโอเคค่ะ
อ่ะ มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจมากเลยค่ะรุ่นนี้เลยค่ะ
อ่ะงั้นแยกมาเป็นลอยน้ำ
อันนี้ ลุย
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 ลุยคือลอยใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะเอาวางไว้ก่อน
อ่ะไม่แน่ใจออกวางไว้ตรงนี้อ่ะ
อันนี้ แน่นอนเลย
แน่นอนคือ
ลอยได้ค่ะลอยได้ค่ะ
อ่า อ่า
โอเคค่ะอันนี้
ต่อไป
ไม่น่าจะลอยได้นะอันนี้เพราะน้ำหนักนิดหน่อยแต่ดูท่าทางจะ
อ่า
ใส่ติดเท้าดีโอเคแยกค่ะ
อ่าโอเค